เอาครับผมก็มารับชมอีกคันหนึ่งนะครับเบอร์สิบนะครับเมื่อกี้นี่เบอร์สี่อันนี้เบอร์สิบนะครับ คันนี้จะใหม่กว่าคันเมื่อกี้นะฮะ อ้าวค้ำหลังเหรอ อ๋อคันนี้เขาค้ำหลังนะครับผม ไม่ได้เดินขึ้นนะฮะ เลย อีก พอดีเลยอ่ะ โอ้พอดีเลยอ่ะ เข้ากันเป๊ะ อ๋อ เอ้า เห็นยังเหรอ อ๋อไม่ตรงไม่ตรง บิดหน่อยบิดหน่อย อ๋อสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เหลือแคทคันสุดท้ายครับผม เหลืออยู่คนเดียวแล้วพี่น้อง พวกทิ้งหมดแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวรอดูชมหน้าชมตาของผู้ขับหน่อยนะฮะ ขับเทรลเลอร์ได้นิ่มมากนะฮะ สวัสดีครับ ขับรถขึ้นเทรลเลอร์ได้นิ่มมากเลยป๋า ไปจัน อย่าไปเลยนะ
ไปเลยนะ
<laughs> ไปจัน ไป
ใช่ไหม
ไปรถ
บ้านเปล่า นะ
รถเป็นอะไรเปล่า
รถอะไร
รถเนี่ยต้องทำอะไรเปล่า ไม่เป็นไรมากพร้อมทำงาน
เกี่ยวมังนี่มากไปหน่อยเปล่า
เออเอาใช้ได้ เท่ากัน
พอแล้วนะ
ครับ ของแคทเนี่ย โอ้โห ล้นเลย
มันเขากว้างกันนะ
กว้าง แคทกว้าง แคทเนี่ยแตะได้แค่ครึ่งเดียวเองเนี่ยเรานำอยู่นี่เลย เรานำอ่ะ แคทอ่ะ สองข้างต้องแบ่งให้เท่ากันเป๊ะเลย
พลาดลวงทึบ
โอ้พลาดล่วงแน่นอน ไม่ได้เลยอ่ะ
ไปไหน ตามไปเยอะ ไปเยอะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวรับชมแคทอีกคลิปนึงนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ